สปอยยาวมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด ครับโคตรโหดถูกกลุ่มโจรสลัดหนวดดำรุมยังไม่เป็นไรอีกทั้งยังมีการเปิดเผยค่าหัวของกราฟซึ่งอยู่ในระดับที่ไม่ธรรมดาเลยในฐานะตำนานวีรบุรุษกองทัพเรือสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยยาวหรือสปอยเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด นะครับรายละเอียดมาเต็มมากๆการต่อสู้ที่ดูเดือดของปู่กราฟนะครับถ้าใครอยากเห็นปู่กราฟนะโหดยังไงวันนี้นะครับจะมาอธิบายทุกคนได้เข้าใจแน่นอนแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเพื่อไม่เสียเวลาไปดูความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าด้วยเหตุการณ์ของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด ถูกเริ่มต้นขึ้นโดยจะเป็นฐานทัพของทหารเรือ จี วัน ของแบรนด์นิวนะครับโดยในตอนนี้เราจะเห็นนะครับไอ้เจ้าจังโก้นะครับแล้วก็ฟูลบอดี้หากใครจำกันได้นะมันจะมี mini story ที่จังโก้ในท้ายที่สุดแล้วนะครับได้กลายเป็นทหารเรือใช่ไหมแล้วก็มีฟูลบอดี้ด้วยซึ่งทั้งสองคนนะครับเห็นซากปรักหักพังของเรือรบนะครับขนาดใหญ่ยักษ์เลยสองลำนะครับพังลงณบริเวณนั้นโดยพลเรือตรีแบรนด์นิวนะครับก็เลยอธิบายให้ฟูลบอดี้กับจังโก้ได้ฟังเลยครับว่าไอ้ที่เห็นเรือรบขนาดใหญ่ยักษ์สองลำนี้เนี่ยพังลงไปเนี่ยมันไม่ใช่เรือปกติมันเป็นถุงเรือรบที่พลเรือโทกราฟเนี่ยเอาไว้ใช้ฝึกพลังหมัดของเขายังไงล่ะคือเอาง่ายๆนะครับก็คือกราฟเนี่ยใช้เรือนะครับในการเป็นกระสอบทรายนะครับในการซ้อมพลังหมัดของตนเองนี่มันบ้าจะชัดเลยมันไม่ใช่พลังหมัดของมนุษย์ปกติแน่นอนโดยพลเรือตรีแบนนิวนั้นก็อธิบายต่อแหละครับว่าที่มันมีสองลำอ่ะลำนึงเนี่ยเป็นของพลเรือโทกราฟส่วนอีกลำนึงเนี่ยเป็นของอาโอคิยิยังไงล่ะและอาโอคิยินั้นก็ตั้งเงื่อนไขพิเศษในการซ้อมพวกนี้ด้วยโดยพวกเขาทั้งสองคนน่ะจะไม่ใช้ฮาคิเลยหรือความสามารถพิเศษใดๆในการต่อยเข้าไปใส่เรือรบยังไงล่ะมันเป็นการฝึกพิเศษของสองคนนั้นก็เรียกได้ว่านะครับเป็นการฝึกระดับปีศาจละกันนะครับแหมไม่ใช้ฮาคิในการโจมตีและสามารถทำลายเรือรบนะครับพังได้ขนาดนั้นไม่ธรรมดาแน่นอนเหตุการณ์ถูกตัดไปที่เกาะฮาจิโนสึนะครับหรือว่าเกาะโจรสลัดกราฟในตอนนี้ยังคงต่อสู้นะครับกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำต่อโดยกราฟโชว์ความแข็งแกร่งและพละกำลังของตนเองโดยการจับโยนนะครับซานฮวนวูฟนะครับลงไปในทะเลนะครับแต่ก็มีการกำกับไว้ด้วยแหละครับว่าเราไม่เห็นนะว่ากราฟทำยังไงนะครับถึงให้ไอตัวที่มันใหญ่ยักษ์อย่างซานฮวนวูฟนั้นไปอยู่ในทะเลนะครับเพราะภาพที่เราได้เห็นนั้นเจ้าซานฮวนวูฟนั้นหล่นลงไปในทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเหล่าบรรดาลูกน้องของหนวดดำคนอื่นก็เลยพยายามช่วยเจ้าซานฮวนวูฟนะครับขึ้นมาจากทะเลให้ได้เพราะไม่อย่างนั้นนะครับเขาจะต้องจมน้ำตายเป็นเพราะว่าเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจตัดไปที่ลูกเรือกลุ่มหนวดดำอีกคนนึงนะครับอย่างวัตโก้ช็อตได้ทำการพ่นไฟใส่กราฟนะครับโดยจะมีชื่อการโจมตีเรียกว่า Heavy Dunker Funas Flame นะครับแต่กราฟนั้นก็ยังโชว์โหดเหมือนเดิมนะครับโดยกราฟนั้นสามารถป้องกันนะครับการโจมตีนั้นได้แล้วก็ใช้ร่างมนุษย์นะครับไอ้ลูกน้องหนวดดำคนอื่นเนี่ยทำเป็นโล่บล็อกนะครับพลังไฟของวัตโก้ช็อตหลังจากนั้นกราฟก็เลยขว้างร่างนะครับของไอ้พวกที่โดนไฟไหม้นะครับของวัตโก้ช็อตนั้นนะครับไปที่รอบๆเมืองแล้วก็พูดแหละว่านี่เป็นเทคนิคการโจมตีที่เรียกว่าลูกไฟโจรสลัดยังไงล่ะเรียกได้ว่านะครับคิดท่าโจมตีง่ายๆแบบนี้เลยเหรอปู่กราฟและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่หน่วยซอสนะครับโดยในตอนนี้หน่วยซอสนั้นนะครับได้พานักโทษออกจากฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงทำให้ในเกาะฮาจิโนสึในตอนนี้พวกของกราฟนั้นนะครับก็จะมีเพียงแค่กราฟโคบี้และก็พินกูดเท่านั้นโดยในระหว่างนั้นเองพินกูดพยายามจะถามบางสิ่งบางอย่างกับปู่กราฟนะครับแต่ดูเหมือนว่ากราฟนั้นจะไม่ได้ยินพินกูดนะครับก็เลยถามปู่กราฟต่อนี่คุณกราฟครับคุณบอกว่าผมน่ะก็เป็นอนาคตของทหารเรือเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับเลขการถูกตัดไปที่คุซันหลังจากที่ถูกปู่กราฟโจมตีด้วยท่าบลูโฮโดยกราฟนะครับบอกให้โคบี้แล้วก็กรูดนั้นนะครับทำการวิ่งไปซะนะครับในตอนที่เขานั้นทำการหยุดนะครับกองทัพโจรสลัดด้วยตัวคนเดียวโดยโคบี้นั้นนะครับก็ไปเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังถูกโจรสลัดโจมตีโคบี้ก็เลยรีบวิ่งเข้าไปเพื่อจะไปช่วยเหลือแต่ปรากฏว่าโคบี้นั้นถูกหลอกนะครับเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยดันเป็นโจรสลัดที่ปลอมตัวมาและในระหว่างนั้นเองนะครับชิริวเนี่ยที่กำลังล่องหนอยู่ก็ปรากฏตัวขึ้นและกำลังจะแทงเข้าใส่โคบี้แต่ปูกราฟนั้นทำการขวางเอาไว้นะครับและใบมีดนั้นก็แทงเข้าไปที่ลำตัวของปูกราฟแทนโดยปูกราฟนั้นจึงจับชิริวนะครับเหวี่ยงลงพื้นอย่างเต็มแรงแต่ชิริวนั้นนะครับที่บาดเจ็บเนี่ยก็ยังหัวเราะได้โคบี้นะครับรีบขอโทษปูกราฟแต่ปูกราฟบอกแล้วครับว่าเป้าหมายของชิริวเนี่ยคือจับตัวเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วโดยกราฟนั้นนะครับก็เริ่มอ่อนแอลงนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าถูกแทงเข้าไปใช่ไหมกลุ่มโจรสลัดหนวดดำทั้งหมดนะครับก็พยายามจะโจมตีเข้าใส่ปูกราฟอีกเหมือนเดิมโดยในตอนนี้เราก็จะทราบแหละครับว่าองค์กรคอสกิลนั้นเนี่ยก็ได้มีการตั้งค่าหัวของกราฟเอาไว้นะครับที่สามดาวหรือ สามพัน ล้านเบรีนะครับซึ่งจะเทียบเท่านะครับกับคนระดับพลเรือเอกของกองทัพเรือเลยและในตอนนี้เองนะครับก็ได้มีการย้อนอดีตกลับไปนะครับของปู่กราฟนะครับกับทางด้านของคุซันนะครับโดยจะเห็นเหตุการณ์ที่กราฟนั้นได้เจอกับคุซันในครั้งแรกแต่เราไม่รู้นะครับว่าสองคนนี้นะครับเจอกันนะครับตอนไหนนะครับแต่รู้แค่ว่าในตอนนั้นนะกราฟนะครับยังดูเด็กมากๆเลยซึ่งน่าจะเป็นเหตุการณ์ก่อนที่ทางด้านโรเจอร์จะถูกประหารชีวิตซะอีกโดยคุซันตอนเด็กในตอนนั้นได้ทำการขอกราฟนะครับว่าขอเป็นลูกศิษย์ของกราฟได้ไหมแต่กราฟบอกให้คุซันนั้นไปฝึกนะครับกับทหารเรือคนอื่นแทนนะครับแต่คุซันนั้นนะครับก็ปฏิเสธนะครับและพยายามจะเลียนแบบกราฟทุกอย่างเลยนะครับโดยการต่อยนะครับเข้าใส่เรือรบนะครับเหมือนที่กราฟทำนะครับและเมื่อต่อยไปนานวันขึ้นนะครับหมัดของคุซันนั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นจนกระทั่งเสียงหมัดของเขาดังนะครับพอๆนะครับกับพลังหมัดของกราฟเลยและยิ่งนานวันไปนะครับดูเหมือนว่าปู่กราฟนั้นก็ค่อยๆนะครับสนิทกับคุซันมากยิ่งขึ้นนะครับและกราฟนั้นก็ยังบ่นเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของเขาให้กับคุซันฟังด้วยนะครับเวลากินของว่างโดยกราฟก็บ่นให้คุซันได้ฟังในทันทีไอ้ลูกของฉันเนี่ยมันก็ดันกลายเป็นนักปฏิวัติไปซะได้บัดซบจริงๆและหลานชายของฉันเนี่ยเจ้านั่นก็บ่นว่าอยากจะเป็นโจรสลัดฉันเนี่ยก็จะปล่อยเจ้านั่นไปตามที่มันต้องการคุซันที่อยู่ตรงนั้นไม่ได้ยินนะครับก็มองกราฟนะครับอย่างหงุดหงิดแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมล่ะฮะคุณกราฟและเหตุการณ์ถูกตัดมาที่ปัจจุบันแล้วนะครับกับการต่อสู้ของคูซันที่ปะทะกับกราฟโดยคูซันนั้นใช้เทคนิคนะครับที่เรียกว่าถุงมือน้ำแข็งนะครับโดยการใช้น้ำแข็งเนี่ยคลุมที่มือของเขาและทั้งสองคนนะครับกราฟกับคูซันเนี่ยก็ใช้ฮาคิในการต่อยหน้าหากันนะครับด้วยความรุนแรงที่มันสูงมากๆเลยจึงทำให้เกิดแรงระเบิดครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะครับเราจะสามารถเห็นนะครับเป็นสายฟ้าสีดำจากการปะทะของทั้งสองคนและทั้งสองคนนะครับก็เลยร่วงหล่นลงพื้นนะครับจากแรงปะทะซึ่งมันเป็นความสามารถนะครับของไอ้เจ้าปิซาโร่นะครับที่มันสามารถคุมเกาะได้ มันใช้สองแขนขนาดใหญ่ของมันนะครับออกมาจากเกาะด้วยพลังผลปีศาจและกำลังบดขยี้นะครับเรือของพลเรือโทกราฟโดยในท้ายตอนจะเห็นพลเรือโทกราฟนอนอยู่กับพื้นนะครับแล้วก็เลือดไหลนะครับแต่เรามองไม่เห็นนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุซันโดยกราฟก็บอกนะครับกับทางด้านของโคบี้เลยแหละว่าอย่าตกใจไปเลยโคบี้ความยุติธรรมเนี่ยยังไงเนี่ยมันต้องมาก่อนแล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับสปอยยาวมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด นะครับแบบ peak ๆเลยนะครับแล้วก็อาทิตย์หน้าจะมีปกสีนะครับสำหรับวันพีชนะครับในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบแปด ด้วยเป็นการฉลองมังงะวันพีชครบรอบนะครับยี่สิบหก ปีนะครับอ่ะก็เป็นหนึ่งตอนที่เดือดเลยนะครับสำหรับมังงะวันพีชในตอนนี้และทุกคนคิดว่ายังไงนะครับคิดว่ากราฟจะสู้ต่อไหวหรือเปล่าลองคอมเมนต์มาจริงๆกราฟไม่กากเลยนะหนึ่งนะครับปะทะกับมากมายเลยนะที่มารุมในตัวของกราฟนะครับคือทั้งก่อนเนี่ยมารุมกราฟและกราฟนั้นก็ต้องปกป้องลูกศิษย์ของตนเองอีกนะครับงั้นเราก็ต้องไปดูนะครับในตอนต่อไปว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงบ้างและเหมือนเดิมนะครับหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและเดี๋ยวถ้าตัวเต็มมาภาพอะไรต่างๆนะครับก็เดี๋ยวจะอธิบายทุกคนได้เข้าใจแน่นอนนะครับในคลิปต่อๆไปก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณแล้วก็กดด้วยนะและถ้าหากอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ